พี่แล้วนะ พอทักเราเรียกพี่เลยไม่ทักเราเรียกป้า <laughs> บอกไม่เห็นตั้งนาน ไม่รู้ว่าไปไหนใช่ไหม ไม่เห็นนาน เป็นปีแล้วนะเนี่ยนะ เหมือนกันผมก็ไม่เห็นคุณพี่ตั้งนานแล้วนะ ชื่นใจชื่นใจ <laughs> พอดีผม มีภาระงานไปทำตรงอื่นด้วยแล้วก็พอดีอาจารย์วิวัฒน์สัญญากำธร ให้ไปเขียนเพลงปรัชญา ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรียกว่าปรัชญาในหลวงนะครับ ทำมาแล้วก็ถวายพระเทพเมื่อวันที่19เดือนตุลาของปีที่แล้วที่เขาเขียว เป็นงานปรัชญาทั้งหมดเลยทั้งอัลบั้มนะครับตอนนี้อัลบั้ม2ออกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้มีแจก แม่พอแจกกันตั้งนานหน่อย <laughs> อ่ะนี่แจก3คนพอเขาตบมือกัน3คน <laughs> เอาตามมาแล้วตามมาแล้ว ขายก็ได้นะ ขายเหรอ มันจะดีเหรอ พูดอย่างนี้ผมดีใจนะเนี่ย แล้วแต่จิตศรัทธาเหมือนเดิมใช่ไหม ผมทำอัลบั้มมา17-18อัลบั้มมีความภาคภูมิใจมากที่ทำอัลบั้มปรัชญาในหลวงเพราะว่า ท่านบอกว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง โอ้โหมันซึ้งจริงๆมาขยายเป็นเพลง โดยอาจารย์วิวัฒน์สัญญากำธรเนี่ยตอนที่แกรับราชการทหารอยู่เป็นคนคอยตามในหลวงแล้วคอยจดงานให้ในหลวงแล้วก็มาถ่ายทอดให้ผม เขียนเป็นเพลงออกมานะครับ เงินทองเป็นของมายาข้าวปลาที่เป็นของจริง ที่เรามีร้านสุทธิมีร้านณวันนี้เพราะว่าอะไรเพราะเราต่อสู้ เงินทองเป็นของมายาไงต่อสู้ขับไล่พวกทุนสามานไป ข้าวปลาที่เป็นของจริงวันนี้เรามาอยู่ที่นี่รับรองได้ว่าวันนี้ตังค์ไม่พอจ่ายติดไว้ได้ด้วย ไม่เหมือนเข้าเซเว่นนะสลึงเดียวยังไม่ให้ติดเลย ร้านปากซอยเรายังดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นปรัชญาในหลวงเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่จะทำให้ประเทศชาตินี้อยู่รอดได้ เรามากู้วิกฤตของชาติด้วยศาสตร์พระราชา พระองค์ทรงคิดค้นมา ห่วงประชาไพร่ฟ้าของพระองค์ สองทศวรรษแห่งการพัฒนา นำพาให้สมประสงค์ ทุกเครือข่ายรวมใจมั่นคง สู่ธงเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงถ้าเราเพียงพอ จำไว้หนอเราต้องพอเพียง พระดำริไม่เคยขาดเสียงร้อยเรียงเป็นเสียงรับสั่งมา ปฏิบัติของการกู้วิกฤต กู้ชาติด้วยศาสตร์พระราชานับเป็นบุญของไทยทั่วลา ที่พ่อฟ้าประทานให้ปวงชน พอเพียงข้าเราเพียงพอ จำไว้หนอเราต้องพอเพียง พระดำริไม่เคยขาดเสียง ร้อยเรียงเป็นเสียงรับสั่งมา ปฏิบัติของการกู้วิกฤต กู้ชาติด้วยศาสตร์พระราชานับเป็นบุญของไทยทั่วลา ที่พ่อฟ้าประทานให้ปวงชน เป็นบุญของไทยทั่วลา พ่อฟ้าประทานให้ปวงชน นับเป็นบุญของไทยทั่วลา ที่พ่อฟ้าประทานให้ปวงชน เป็นบุญของไทยทั่วลา ที่พ่อฟ้าประทานให้ปวง ชน